สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแมวพามาดูบอนสีไม้เทพนะคะ ตัวนี้เทพอักษรานะคะ นี่นะคะ เทพอักษรา มีหัวแล้วก็มีเขี้ยวแล้วนะคะ อยู่ที่ 2,000 บาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เทพอักษรานะคะ 2,000 บาทนะคะตัวนี้สวยมากนะคะท่านผู้ชม มีหัวแล้วก็มีเขี้ยวนะคะป้าแมวรับรองนะคะท่านผู้ชมจ๋า
อ๋อป้าแมวรื้อดูแล้ว
ป้าแมวดูหัวแล้วค่ะ
ป้าแมวรื้อดูแล้วจ้ะ
แล้วก็ตัวนี้เป็น เพชรเจ็ดสีนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะแล้ว ใบนี้ก็เริ่มกัดสีแดงออกมาแล้วนะคะป้าแมวขายที่500 บาทนะคะท่านผู้ชมมีต้นเดียวนะคะนะเหลือต้นเดียวแล้วเนาะ ค่ะ นี่ป้าพรมาฝากป้าแมวขายนะคะของป้าพรมีต้นเดียวนะเป็นของป้าพรนะคะต้นนี้ค่ะ500 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่ค่ะ แล้วต้นนี้เป็นแสงพระธาตุนะคะ แสงพระธาตุ แสงพระธาตุป้าแมวขายอยู่ที่550 บาทนะคะท่านผู้ชม ต่อรองกันได้นะคะ แสงพระธาตุสวยมากนะคะท่านผู้ชมจ๋า
ครับ ครับไม้
ตัวนี้
ดารานพรัตน์
ดารานพรัตน์นะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวขายให้ที่500 บาท
550
550 เนาะ
พร้อมส่งจ้ะ ป้ายแล้วนะครับมีป้ายแล้ว
550 ติดป้ายนะคะ ดารานพรัตน์แต่เป็นไม้เมล็ดของดารานพรัตน์นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ550
ไม้เมล็ดนะครับ
บาทนะคะท่านผู้ชมป้าแมวแบ่งปันให้เนาะ ตัวนี้ก็เป็นสีเทพารักษ์นะคะท่านผู้ชมฟอร์มใหญ่กอใหญ่เลยค่ะ อยู่ที่ 1,000 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า1,000 บาทนะคะ นี่ค่ะ สีเทพารักษ์เนาะเนี่ยค่ะ เป็นไม้บอนเทพ เอ๊ะตัวนี้ชื่ออะไรเออลืมชื่อ
อ๋อไอสังพระนารายณ์ครับ
สังฆนารายณ์นะคะท่านผู้ชมเหลือต้นเดียว
สังพระนารายณ์เท่าไหร่เปิด 1,500ครับ
สังฆนารายณ์อยู่ที่500 บาทนะคะท่านผู้ชม
400 บาท500 บาทพร้อมส่ง
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมจ๋า เดี๋ยวป้าแมวลดให้นะคะต้นนี้เอาสังฆนารายณ์นะคะใครเหลือต้นเดียวนะคะท่านผู้ชมใครชอบก็ จัดแจง สั่งป้าแมวได้นะคะ ใบเขาเริ่มกัดสีแล้วนะคะ สังฆนารายณ์นะคะเหลือมีต้นเดียวเนาะ ค่ะ ตัวนี้ก็ ดูดีๆก็เหมือนคล้ายเจ้าปอแก้วนะคะ แต่ไม่ใช่เจ้าปอแก้วนะคะ
มันมาในนามมณีทองครับ
ชื่อมณีทองเนาะ
ครับ
ป้าแมวขายให้อยู่ที่
ไม้ใบกลมเปิดอยู่ที่550ครับ
550 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่เป็นไม้เทพของป้าแมวนะคะ เดี๋ยวป้าแมวก็ อันนี้ให้เนาะแต่เกาะเกร็ดของป้าแมวยังเหลืออยู่3ต้นนะคะ ต้นละ200 บาทเหลือ3ต้นนะคะท่านผู้ชมถ้า
เป็นลูกก่อเกตนะจ๊ะ
ท่านใด เป็นลูกไม้เพาะเมล็ดของเกาะเกร็ดนะคะ เหลือ3ต้นนะคะ ตอนนี้ถ้าท่านใดสนใจสอบถาม เบอร์ป้าแมว 0932861189 นะคะท่านผู้ชม สวัสดีไปกับสวยๆแสงพระธาตุนะคะ แสงพระธาตุสวยมากค่ะท่านผู้ชมจ๋า นะคะ สวัสดีจ้า